วันนี้เนื้อหาที่เราจะพูดคุยกันในช่วงเช้านะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของการทำการตลาดผ่าน Google AdWords นะครับหัวข้อที่สองก็คือการทำการตลาดผ่าน Email Marketing ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการทำธุรกิจบนออนไลน์ ต้องบอกว่าผมเคยเล่าให้ทุกท่านฟังแล้วนะครับว่าโลกนี้ มันเกิดประเทศใหม่เกิดขึ้น ประเทศที่เราพูดถึงก็คือประเทศออนไลน์ ซึ่งประเทศออนไลน์เนี่ยถูกปกครองโดยสองเจ้านะฮะเจ้าแรกก็คือ Facebook เจ้าที่สองก็คือ Google เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเป็นผู้นำอาณาจักรอันนี้เราก็มีหน้าที่ไปศึกษาแพลตฟอร์มของสองเจ้านี้เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เรื่องของ Google AdWords เนี่ยนะครับผมจะสอนท่านสร้างแคมเปญโฆษณา ปัจจุบันนี้การทำโฆษณาผ่าน Google AdWords นะครับเขาบอกว่าถ้าคุณไม่ทำโฆษณาผ่าน Google AdWords นะครับเรียกว่า คุณไม่ได้ทำออนไลน์อย่างแท้จริง เพราะทุกวันนี้มีผู้คนมากมายนะครับที่ใช้อินเทอร์เน็ตและกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขาค้นหาข้อมูลสินค้าและบริการผ่าน Google AdWords ผ่าน Google Search นะครับแล้ว Google AdWords คืออะไร Google AdWords ก็คือเป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งของ Google ให้ผมยกตัวอย่างให้ท่านเห็นดังนี้นะครับ ปกติคนเราเวลาเราเข้าเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ มาตรฐานของคนทั่วไปนะครับ เราก็จะไปที่ Google เสมอนะครับ เวลาคนไปที่ Google สิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือเขาก็จะ search นะครับ เขาก็จะ search สมมติว่าผมบอกว่า ครีมนะครับ ครีมหน้าขาวนะครับ เวลาท่าน สังเกตตรงนี้ไหมครับ ผมใส่คำว่าครีมปั๊บเนี่ย ปรากฏว่ามันจะมี suggestion ก็คือ ระบบที่ Google แนะนำว่านี่คือคำที่คนค้นหามากที่สุด นะครับ ในหมวดคำนี้นะครับ หลายท่านเป็นอย่างนี้ไหมครับ ถ้าไม่เป็นผมจะสอนให้ท่านทำนะหลักการนี้เราเรียกว่า Google Suggestion นะครับ ก็คือเป็นระบบอัตโนมัติที่ Google เขาจะแนะนำว่าเวลาเรา search คำค้นหาอะไร เขาจะดึง สิบ อันดับ ของสิ่งที่คนค้นหาในออนไลน์มากที่สุดมาโชว์ นะครับ ของท่านโชว์ สิบ อันดับอย่างนี้ไหมครับ โชว์ไหม ไม่โชว์นะ ถ้าไม่โชว์นะครับ ถ้าไม่โชว์ เดี๋ยวจะมีวิธีการสอนให้นะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ ทุกคนอยู่หน้าจอตรงนี้แล้วมีเมนูด้านล่างเห็นไหมครับ ตรงที่เขียนว่าการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าที่มุมจอนะครับเรากดตั้งค่าเลยครับ ไปเขียนว่าตั้งค่าการค้นหานะครับ ให้ไปเลือกอย่างนี้ครับไม่ต้องแสดงผลการค้นหาแบบทันใจเลยนะครับแล้วก็ใช้ ไม่ใช้ผลการค้นหาส่วนตัวหลังจากนั้นก็ทำการบันทึก ได้ไหมครับ ท่านใดไม่ได้ยกมือเลยนะ โอเค เครื่องมือนี้นะครับจะเป็นประโยชน์มากเวลาเราทำการตลาดนะครับ เราไปที่ เราต้องล็อกอินเข้า Gmail ของเราก่อนครับ ให้ทุกคนล็อกอินเข้าที่ Gmail ของเราก่อนนะครับ Never ครับล็อกอินนะครับรบกวนให้เราล็อกอินเข้า Gmail ของเราก่อนนะครับรหัส Gmail จะอยู่ด้านขวามือนะครับต้องอยู่ในสถานะเขาเรียกว่าลงชื่อเข้าใช้ก่อน นะครับ อ่า ตอนนี้เราแชร์ลิงก์ถ่ายทอดสดอยู่ในไลน์กลุ่มของกลุ่มเราด้วยนะครับเผื่อเราอยากจะแชร์ไปให้เพื่อนๆเราใครที่ไม่ได้มานะฮะเราท่านสามารถ forward ลิงก์ตัวนั้นไปได้เลยนะครับ ได้นะครับอันแรก step แรกนะฮะคือท่านต้องล็อกอินเข้าที่ด้านขวามือตรงนี้ก่อนนะครับก็คือตำแหน่งที่เขียนว่าลงชื่อเข้าใช้นะครับด้วย Gmail ของท่านนะครับหลังจากนั้นนะครับระบบถึงจะโชว์การตั้งค่านะครับ พอมาการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วกดตั้งค่านะครับตั้งค่าการค้นหา นะครับเลือกไม่ต้องแสดงผลแบบทันใจนะครับผลการค้นหาสิบตำแหน่งไม่ใช้ผลการค้นหาส่วนตัว นะครับแล้วก็บันทึก อ่าเพียงเท่านี้เองนะครับ ก็เป็นการเปิดการทำงานของระบบ Google Suggestion ข้อดีของเขาคืออะไรนะครับผมแนะนำเวลาสมมติว่าคนขายของแล้วไม่รู้ว่าอยากจะขายอะไรดีอ่าวิธีการเราอย่างนี้เลยครับผมพิมพ์คำว่าขายแล้วก็เคาะเห็นไหมครับเคาะหนึ่งครั้งผมเริ่มใส่ตั้งแต่ อ่าผอพึ่งเห็นไหมครับ อันแรก สิ่งที่คนค้นหามากที่สุดก็คือขายผ้าเช็ดหน้าอันดับสอง ผ้าสต็อกกิโล ผมต่อยี่สิบห้านิ้วราคาถูกนะครับไอเดียก็คือ เครื่องมือ Google Suggestion เนี่ยใช้สำหรับการหาไอเดียว่าสินค้าอะไรได้รับการค้นหามากที่สุดใน Google วิธีการท่านก็ไล่พยัญชนะเลยครับขายปอปลาเห็นไหมฮะปลาปอมป๊อปเปอร์นะฮะไล่ไปออ่างนะครับสมมติ นะครับออ่างเห็นไหมขายอะไรดีขายอาคารพาณิชย์นะครับทอทหารเห็นไหมทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมมอม้ามอเตอร์ไซค์ม้าเห็นไหมครับฝอฝาอ่า ท่านคงเห็นไอเดียแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในภาษาอังกฤษก็เช่นเดียวกันนะครับเราสามารถใช้คำว่า sell หรือ buy แล้วต่อด้วยพยัญชนะ ระบบ Google ก็จะ feed สิ่งที่คนนิยมค้นหามากที่สุดเราเรียกว่า Google Google Suggestion นะครับ อันนี้จะเป็นไอเดียสำหรับท่านได้ในเวลาไปหาว่า อะไรขายดีนะครับ โอเคนะครับ Google นะครับ เวลาคนเข้ามาหาข้อมูลและสินค้าใน Google นะครับข้อมูลตรงนี้ล้วนเป็น needs นะครับก็คือความต้องการปกติจะไม่มีใครอยู่ๆเปิด Google เข้ามาแล้วก็มาพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะครับว่าเขาต้องมีความต้องการอะไรบางอย่างเขาถึงมาค้นนะครับแล้วสิ่งที่เขาค้นนี่เองแหละครับเราเรียกว่า need อ่านะครับแล้วคำที่เขาใช้ค้นเราเรียกว่า keyword อ่า keyword นะครับปกติพฤติกรรมอันนึงนะครับสมมติผมยกตัวอย่างว่าผม search คำว่าขาย G-Shock นะครับสิ่งที่ท่านปรากฏนะครับท่านจะเห็นอันดับสีส้มๆหนึ่ง สอง สาม สี่อันดับนี้นะครับแล้วมีสีส้มๆบอกว่าโฆษณา อันนี้แหละที่ผมพูดว่าเรียกว่า Google AdWords นะครับปกติพฤติกรรมของคนนะครับพฤติกรรมของคนเขาบอกว่าเวลา search ใน Google คนกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะคลิกเฉพาะสามอันดับแรกเท่านั้นอันนี้เรามีตัวเลขนะครับมีเครื่องมือ track เลยนะครับว่าสามอันดับแรกเท่านั้นที่คนจะคลิกมากที่สุดท่านนึกถึงตัวท่านเองนะครับไม่มีใคร search Google เข้ามาตัวท่านเองแล้วเปิดไปหน้าสิบสองแล้วก็กดถูกไหมฮะ <laughs> ท่านก็จะดูหน้าแรกนะฮะอย่างมากก็คือสามเจ้าแล้วก็ scroll ลงมาข้างล่างมันนี่คือ point ของมันเพราะฉะนั้นธุรกิจเราทำยังไงก็ได้ให้อยู่หนึ่ง สอง สามโอกาสที่ลูกค้าจะพบเจอก็เป็นโอกาสของเราละแล้ววันนี้ผมจะสอนให้ท่านอยู่ในอันดับหนึ่ง สอง สามนี้แหละนะครับดีไหมครับ โอเค ข้างบนนะครับที่เป็นสีส้มภาษาทางเทคนิคนักการตลาดออนไลน์เราเรียกว่า เอส อี เอ็ม นะฮะภาษาย่อๆนะครับ Search Engine Management นะครับส่วนข้างล่างนะครับที่เป็นข้างล่างนะครับโอเคตรง Casio G-Shock ข้างล่างนี้นะครับที่ไม่มีสัญลักษณ์สีส้มอยู่นะครับตรงนี้เราเรียกว่า เอส อี โอ ท่านคงได้ยิน Search Engine Optimize ก็คือการปรับแต่งเว็บไซต์ให้สอดคล้องกับระบบของ Google แล้ว Google จะ feed ขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นหลักการตลาดออนไลน์ผ่าน Google มีสองแบบ แบบแรกที่นิยมทำกันแต่คุณต้องมีความรู้ด้านโปรแกรมเมอร์ก็คือ เอส อี โอ ปรับแต่งเว็บไซต์ของเราทำยังไงก็ได้นะครับให้มีข้อมูลเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาค้นหามากที่สุด Google เขาก็จะดึงข้อมูลมา อันนี้คือไม่ต้องเสียตังค์เลย แต่ใช้เวลาเยอะแล้วใช้การแข่งขันเยอะมากนะครับ Google มีการปรับอัลกอริทึม อัลกอริทึมก็คือระบบที่ Google ใช้ในการมาตรวจสอบว่าเว็บไซต์นั้นมีข้อมูลเกี่ยวข้องนะครับกับ keyword หรือไม่นะครับ อย่างเงี้ยเราเรียกว่าอัลกอริทึมนะครับอัลกอริทึมปัจจุบันนะครับอาจจะลงลึกนิดหนึ่งครับเขาใช้ตัว Panda นะครับมี สอง ตัวนะฮะตัวแรกชื่อ Penguin ตัวที่ สอง คือตัว Panda นี่คือชื่อของอัลกอริทึมมันนะครับรู้ไว้เพื่อเป็นความรู้ใส่ตัวนะครับ ตัว Panda เนี่ยนะครับจะมีอัตราจะมีวิธีการเข้ามาค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ยทุกๆ สิบสี่ วัน นั่นหมายความว่าเวลาเรามีการปรับเปลี่ยนเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่ เราต้องแจ้งให้ Google ทราบด้วย ทีนี้ปัญหาของคนทั่วไป แล้วแล้วแล้วฉันจะไปแจ้งให้ Google รู้ได้ไงว่าฉันอัปเกรดเว็บไซต์มาที่นี่เลยนะครับ เราเรียกว่า Google Submit นะครับ ให้ท่านพิมพ์อย่างนี้เลยครับ Google Submit อาจจะลดอุณหภูมิแอร์นิดนึงนะฮะ ข้างหน้าผมร้อน อ่า เห็นไหมครับ ให้ท่านพิมพ์คำว่า Google Submit ยู อาร์ แอล นะครับ อ่า ระบบจะขึ้นเลย นี่คือความลับของคนที่ทำออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จนะครับ จะเห็น ยู อาร์ แอล ใช่ไหมครับ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ก็คือเปรียบเสมือนนะครับ ช่องทางในการที่จะแสดงส่งข้อมูลให้ Google ผมยกตัวอย่างนะครับว่าสมมติผมเข้าไปที่เว็บบริษัทผมนะครับ อ่า ครับ วันนี้ทีมงานโปรแกรมเมอร์เรานะครับ มีการอัปเดตข้อมูลอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือเทคนะครับ หรืออัปเดตสินค้าอะไรใหม่ๆนะครับ เราก็เปิดไปยังหน้าที่เราอัปเดตนะครับ หลังจากนั้นเราก็เพียงแค่ copy ยู อาร์ แอล ด้านบนนะครับ copy ยู อาร์ แอล ด้านบนนะครับ แล้วก็ทำไงต่อครับ ไปวาง อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็คลิกเลือกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ นะครับ กดส่งคำขอจบเลยครับ ระบบการทำงานแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว มีข้อมูลบางอย่างไปบอก Google เพื่อให้ระบบของเขามาตรวจสอบเว็บไซต์เราว่าเฮ้ยมันมีการปรับเปลี่ยนข้อมูลแล้วนะนะครับ ก็จะมีผลต่ออันดับ เอส อี โอ นะครับ นี่คือพื้นฐานจำไว้นะครับ ทุกครั้ง ถ้าเกิดคุณไม่มีการส่งข้อมูลอ่ะวันวันหนึ่งอ่ะมีคนทำเว็บเป็นล้านล้านเว็บนะฮะทั่วโลกนี้เป็นล้านล้านเว็บ แล้วเขาจะรู้ได้ไงนะครับ ปกติเขาจะใช้การสุ่มทุกๆ สิบสี่ วันนะครับ แต่ถ้าเราทำแบบนี้ระบบจะเข้ามาตรวจสอบเว็บเราทันทีอ่านะครับ เพราะฉะนั้นท่านรู้วิธีแล้วเนาะนะครับ วันนี้เช้านี้นะครับ สิบ นาทีแรกท่านได้แล้ว Google Suggestion ใช้ในการหาไอเดียว่าสินค้าอะไรที่มีการค้นหามากที่สุดใน Google อันดับที่ สอง เมื่อเราปรับเปลี่ยนเว็บไซต์นะครับ หรืออัปเดตเว็บไซต์เราต้องมา Submit คือแจ้งให้ Google รู้ด้วย เพื่อทำให้ผลการค้นหาของเรานั้นดีขึ้นนะครับ